เอา พี่น้องเอ้ยเปิดผ้าออกมาวันนี้เนาะ ป๊าบหรือว่าน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำมากน้ำออกแกงแล้วเนาะกลับทักทายสบายดีเด้อเนาะป๊าบฝนตกแห้งพี่น้องเบิดมือ ตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำมึงเนี่ยพี่น้องน้ำมากแล้ว น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ป๊าบปลาเข่าจมเห็นเด้อแถวหน้าสะดวง มาไวขนาดพี่น้องเอ้ย ป๊าบเห็นได้สิมาได้บ่นะ น้ำท่วมน้ำท่วมท่วมเข้า จนพระเจ้าหอดข้างในข้างหน้าพี่น้องเอ้ยว่านี่ ปูปลานี่ลั่งลงรุดๆพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ท่านได้ท่วมทางนี้ถ้าเบิ้ง แม่นน้ำมองนะ ไปไม่มือเอา มือเอาไหม แม่นแล้วใส่ไปสิโอ้พี่น้องมาไว้กันเดียวอันนี้ อยู่บ้านคือสิลายกูนี่นี่นี่หาสิมาฮอดตอนค่ำโอ้มึงเนี่ยปลาเต้นล่องอยู่มึงนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นพูดกับต้องแพ้จ้าพุ่นน่ะ ปลาตรงเพพี่น้องเอ้ยพอน้ำมันมาเฮงจักขี้เหงื่อจักชังชะมะปิ ป้าพวกนี้ ฮะ มาให้มีจะสิมาอะไรบ่ ลุยมาพร้อมท่านน้ำมาลายนะ เนาะมาพร้อมไหมมี เพื่อว่าน้ำพี่น้องไอ้บางนี่ มาไม่เฮ้ยมาไอ้แม่ตามพร้อมนี่จะเห็นอยู่ก็ได้เล็กสิบมาทางมา มึงเนี่ยป่าให้มันลงกูเรียแท้นี่ เฮ้ยพี่น้องว่าสิได้ปลาหรือไม่ได้แค่ตรงเพ ปลาผู้ จากโพนนี่อยู่สูงสูงเลยพี่น้องเลยจนขึ้นมาถ่วมเลย ป้าพี่น้องเอ้ยนี่ มาให้มีเจ้าเลยมาบ่ได้เนี่ยฮะ เจ้าก็บ่ใกล้เลย มาบ่ได้พี่น้องเอ้ยมามันมาบัดเดียวนี่พึกโอ้แบบเพิ่นตกเนาะเพื่องน่ะเปียกบัดเพื่องน่ะมึงนี่ อืม เนี่ยยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ยตกตั้งแต่ ตอนเช้าเนาะจนฮอด สิหาโมงแรงหาสิขาดมิดผลบัดน้ำมามึงเนี่ย สะดวงก็บ่ได้เมื่อบ้านเลยมื้อนี้พี่น้องเมื่อบ่ได้ สิได้นอนนาเดี๋ยวว่าสิเอาปลากระโตงเพซะก่อนน้ำมันมาแห้งบ่จักขี้เหงื่อยังทางลงไป ทางพุ่นก็ห้องแซวอยู่พู้ โอ้ เฮ้ยมาไอ้แม่จะอยู่ยังไงนะ ลงตามคณะเนี่ยมันขวบมาบ่ได้เลย ลอยมารถ ผู้ ข้างอยู่โพนผู้พี่น้องเลย ได้น้ำท่วมมาบ่ได้ใช่เหมือนลอยมาเลย <laughs> ป๊า เนี่ยจากโพนนี่สูงสูงพี่น้องเลยบางเนี่ยจนชิท่วม โอ้ เทียงสะดวงกะ ป้าแต่ผือว่าน้ำเด้โอ้นี่เนาะ โอ้เนี่ยพี่น้องน้ำนะ โพดโพงม่วงแตง แถวหน้าสะดวงท่วมเบิดปลาเข่าจากปลาเข่าสูงบูสูงพี่น้องเลย ทำขึ้นลงมาอีกเละอีกบ่แรงนี่บ่ว่าเลยขึ้นฮอดเทียงสะดวงโอ้ เทียงสะดวง ปลาก็หลายหลายพี่น้องเลยเพราะว่าแต่เก่าปลามันก็หลายเด้อให้หน้าเนาะมันถ่ารอฝนตกลงจากฝนตกลงแล้วก็น้ำท่วมมึงเนี่ยน้ำดุดน้ำดุดไหลน้ำให้ข้างหน้าน่ะ ว้าว แถวหน้าสะดวงแถวนั้นท่วมเบิดแถวผู้ เรือปลา ลายอยู่พี่น้องเลย โต้งผัดแพ้ว่ะเพราะว่าน้ำมันมาแห้งมาจากขี้เหงื่อใบตองยังมัน ทั้งไปเบิดเลยเอาบ่อยู่ อันนั้นอยู่ข้าพรได้บ่นั่นน่ะบ่มาบ่ ป้าพี่น้องเอ้ยพวกนี้ เพราะว่าน้ำได้อันเนาะ ท่วมเบิดแถวหน้าสะดวง พี่น้องเอ้ยพวกนี้เพราะว่าน้ำแล้วนี่ สะดวงก็ไปบ่ได้ได้นี่อยู่แต่โพดนี่
เมื่อไปได้แล้วผม
ผู้ผู้นั่นก็มาบ่ได้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ มาให้แม่อ้ายมาให้แม่ ลอยมาดูได้ อ๋อผู้จากโพ้นสูงบ่สูงเนาะ
น้ำมันเลิก
โพ้นสูงบ่สูง <laughs> ตาย เห็นเลยสิมาได้วันนี้ ป้า ตัวน้ำพี่น้องเอ้ยออกครับทีบเลยมึงนี่ ไปกระช่ำจะเอาปูปลา ตรงกับเพซ้ำพี่น้องเอ้ย มาเจอหักคณาเมื่อซ้ำมาจากบัดนี่
ก่อนรถแล้วไม่ท่วมท่วมมันจะเมื่อไปจ้า
ตัวน้ำพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเสียงน้ำโตนนะมาหิแม่
ถ่ายทางน้อง
อุ้ย
ไรอย่างวะ
ป้า ไม่อยากสิว่าเลยพี่น้องเอ้ยมึงนี่ มันตกมาอีกวันนี้ ไปใช่นะแก้ออกรอเสือนั่นนะ แก้ออกเสือแขนยาวนะมันน้ำมาหลายมันลอยไม่ได้ได้ฮะ ป้าถ่วมเบิดแถวหน้าสะดวงนี่ ตะกี้ลายบลายวันนี้ยังเห็นมันปลายเข่าหน่อยเดียว ป้า หมุดแดงดินฉันก็เรียกแฮะนี่ เป็นงูนเป็นงูนอยู่มึงนี่ โอ้ย น้องเอ้ยนี่ พอบ้านน้ำแล้วอันนี้ อ๋ออยู่บ้านหลายว่าอยู่บ้านนะ
บนเข้า
บุญเขาได้
มันเห็นเข้ามันจะเป็นคลื่นเนี่ยจะไปได้อยู่
บ่
มันนี่มันเห็นคลื่น
อืม เออท่านได้ขึ้นเทียงสะดวงพี่น้องเลย ยังหน่อยนึง โอ้